สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม Channel อาร์ ดี Used Car นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือสองนะครับ Good Car ข่งเบ้งนะครับเสรีไทย เก้าสิบ นะวันนี้ผมวังนะครับนะจะมารีวิวนะครับกับรถสวยๆ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับสีดำสีดำนะสวยๆแบบนี้นะเลขไมล์น้อยปีใหม่ต้องคันนี้เลยนะครับพบกับคันนี้เลยนะครับกับตัว Honda CRV นะครับ สองจุดสี่ อี แอล นะปี สองพันสิบแปด ขับสี่นั่นเองนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินสี่สูบ นะเป็นเครื่องเทคโนโลยีใหม่เป็น Earth Dream Technology นะฮะเครื่อง iVTEC นั่นเองให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะครับนะ คันนี้ก็มาจับคู่กับเกียร์ออโต้นะครับห้าสปีดนะครับนะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะครับนะราคาขายคันนี้อยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับนะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับรับไปเลยนะฮะ รายละเอียดของรถเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีประวัติการชนหนักชนเบาตัดต่อ modify จมน้ำตีลังกาอย่างแน่นอนนะฮะบริษัทศูนย์จำหน่ายของเรานะ เอส พี Center Car นะ นะครับเราเราประกันได้เลยในเรื่องของตัวโครงสร้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของรายละเอียดของรถกระจังหน้าเป็นโครเมียมแถบใหญ่สีโครเมียมนั่นเองนะครับนะเป็นสีโครเมียมนะครับโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับนะแผ่นลำพึ่งด้านหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับตัวรถเองก็จะเป็นสีดำนะพร้อมในเรื่องของชุดชุดโครมไฟหน้าเป็นเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบเรียบร้อยทั้งตัว Daytime Running Light นะทั้งโคมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ทั้งระบบหมดนะครับในส่วนของนะไฟตัดหมอกยังเป็นไฟหลอดไส้นะครับนะ กันชนหน้าจะเป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับรายละเอียดรถเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆสวยๆสีดำไม่มีในส่วนของรอยบุบนะครับนะ ด้านข้างของตัวรถเองนะครับมีโป่งล็อกนะออกมาหน่อยนะครับตามโครงสร้างตามแบบของนะพลศาสตร์ของตัวรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวนะฮะตัวล้อนะฮะเป็นล้อแม็กดิสเบรกคู่หน้าเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับเป็นล้อแม็กห้ารูนะฮะดิสเบรกคู่หน้าได้ยางโยโกฮาม่านะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคันนี้นะครับ นะขอบ สิบแปด นะสวยๆแบบนี้ยางนะครับสภาพยางนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซุ้มล้อภายในนะครับเดิมอยู่นะครับเบ้าโช้คเดิมนะฮะสวยๆแบบนี้ซุ้มล้อเดิมนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะ ด้านข้างเองก็ติดจะติดในเรื่องของตกแต่ง ในเรื่องของที่เป็นแถบโครเมียมนะแถบใหญ่แถบยาวแบบนี้เลยนะครับ นะรถรถคันนี้เป็น CRV นะเป็นครอบครัวเจ็ดที่นั่งรถสีดำ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับตรงนี้นะกระจกมองข้างสีดำเหมือนกันนะปรับปิดไฟฟ้านะครับปรับมุมมองเป็นไฟฟ้าหมดนะครับกระจกหน้าต่างบานใหญ่นะครับ มีตัวเรดาร์นะครับนะควบคุมในเรื่องของการแจ้งเตือนรถด้านหน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับนะ กระจกข้างนะครับนะตกแต่งในเรื่องของเส้นโครเมียมแถบเล็กนะครับนะเป็นวงกลมไปเลยนะฮะ ในส่วนของกระจกเดิมนะกระจกติดฟิล์มรอบคันนะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานมีตัวโลโก้ Honda นะ โลโก้ติดอยู่นะครับในส่วนของมือจับเองก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับนะปลดล็อกครับปลดปิดล็อกนั่นเองนะครับ ในส่วนของโครงสร้างภายในนะครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างภายในกันก่อนนะฮะแถบล่างนะครับมี CRV ตรงรุ่นเลยนะฮะเป็นแถบโครเมียมนะคะ โครงสร้างยังมีอยู่ในสภาพเดิมอยู่นะครับหัวน็อตไม่ขยับตรงนี้นะโครงสร้างยังเดิมๆอยู่นะฮะ นะครับนะแผ่นเพจนะครับมีในสภาพสมบูรณ์หัวน็อตไม่ขยับนะครับ นะเสา B ในส่วนนี้ก็จะเป็นเสา B นะฮะ เรามาดูในส่วนของหลังคานะครับโครงสร้างหลังคาหรือเสา A นั่นเองนะฮะ เรามาดูในส่วนของ เม็ดอาร์ตต่างๆคันนี้นะฮะ โอเคนะครับเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตเดิมนะครับนะเม็ดอาร์ตเดิมอยู่ไม่ขยับนะครับนะลำโพงเล็กๆนะแบบนี้ติดอยู่สองจุดนะครับซ้ายขวา หัวน็อตเดิมนะครับหัวน็อตไม่ขยับเลยนะ ตัวโลโก้นะตัวโลโก้ปั๊มก็ยังอยู่นะครับนะไม่สูญหายคันนี้ไม่มีประวัติการชนจากด้านข้างอย่างนี้เห็นเลยนะฮะสวยๆแบบนี้นะด้านล่างก็มีที่เปิดฝาถังแล้วก็เปิดเปิดกระโปรงหน้านะครับนะเกียร์ออโต้คันนี้นะครับนะ เกียร์ออโต้แล้วก็มีไฟนะมีไฟแต่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ นะฮะไม่มีไม่มีในส่วนของ สนิมนะฮะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งคู่หน้าเลยนะฮะทั้งคู่เลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้นะครับแปดทิศทางนะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนั่นเองนะครับแปดทิศทางนั่นเองนะครับ ในส่วนของบานประตูนะครับตกแต่งในเรื่องของตัวสีดำนะครับแล้วก็หนังสีดำเหมือนกันมีลายไม้ให้มาด้วยนะฮะ นะมีลำโพงขนาดใหญ่ที่วางแก้วอีกหนึ่งจุดนะฮะ กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับแต่ยังไม่เป็นออโต้นะฮะเป็นไฟฟ้าหมดแต่ยังไม่เป็นออโต้นั่นเองนะฮะเซ็นทรัลล็อกเทล็อกกระจกปรับมุมมองนะปรับ แล้วก็พับปิด พับปิดกระจกมองข้ามไฟฟ้านะฮะตรงนี้ให้มีให้มาด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ push start นะฮะเปิดด้านหลังแล้วก็โหมดแล้วก็การเลื่อนถลาย นะมีตกแต่งคอนโซลหน้าก็เป็นสีดำตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้นะครับ แล้วก็มี rain wash ด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แบบ สาม ก้านมีแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ touchscreen หน้าจอเดิมจากโรงงานนะฮะ แล้วก็แอร์ออโต้ปรับได้แยกซ้ายแยกขวาเกียร์ออโต้ห้า speed เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮโหมด Econ นะครับ Power Outlet ที่วางที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับมีแอร์แบ็กครบนะครับด้านข้างก็มีนะฮะตรงนี้นะครับ แอร์แบ็กข้างแอร์แบ็กหน้านะครับครบๆเลยนะฮะ กระจกมองหลังนะครับคันนี้เป็นกระจกมองหลังธรรมดานะครับนะไฟสองหน้าเรียบร้อยนะฮะเพดานจะเป็นสีเทานะครับนะเพดานจะเป็นสีเทา นะสวยงามนะคันนี้สวยๆเลยนะครับนะ ต่อมานะฮะเรามาอยู่เรามาดูในส่วนของ ตอนกลางนะครับผู้โดยสารตอนกลางนะครับนะ แถบล่างนะครับตอนบันไดก็จะมี CRV ตรงรุ่นเลยนะฮะ โครงสร้างก็ยังเดิมๆอยู่นะครับไม่มีการไม่มีหยุดเบี้ยวนะฮะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับ ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะตรงนี้ เม็ดอาร์ตก็ยังมีเม็ดอาร์ตเดิมอยู่นะครับนะเม็ดอาร์ตเดิมอยู่ นะเม็ดอาร์ตเดิมอยู่แข็งมาก เหมือนไม่เคยแกะมาก่อนเลยแข็งมากเลยนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับนะเสา บี ตรงนี้ด้านหลังนะครับหัวน็อต ยึดบานประตูด้านหลังทั้งสองฝั่งนะครับจะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ ไม่มีขยับของหัวน็อตสักสักหนึ่งหนึ่งตัวเลยนะฮะ นะครับเนาะ ครับบันไดล่างเอ่อภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะฮะ มีช่องระบายอากาศแอร์ด้านหลังอีกสอง ยู เอส บี อีกสองตรงนี้นะครับนะ มีไฟส่องภายในด้านบนมีนะฮะ แล้วก็ไฟส่องภายแล้วก็ช่องระบายอากาศด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังนะครับสองที่นั่งนะครับนั่งได้นั่งได้จริง นะสวยๆสีเบาะหนังไม่มียับนะฮะเบาะตึงๆเลยนะครับในเรื่องของตัวเบาะนั้นตึงๆอยู่นะครับ ในส่วนของล้อหลังเองนะครับจะเป็นดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังเลยนะครับเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงายางโยโกฮาม่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะยางนะครับขอบ สิบแปด นะขนาดขอบยางขอบ สิบแปด ซุ้มล้อภายในเดิมนะฮะสวยๆเลยนะครับ นะเบ้าโช้คยังเดิมอยู่นะฮะ กระจกเดิมจากโรงงานมีมีมีโลโก้ของ Honda อย่างชัดเจนในส่วนของตัวเสาอากาศแบบใหม่รูปครีบฉลามมีสปอยเลอร์ติดไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับนะโลโก้นะครับขับสี่นะคันนี้เป็น all wheel drive นะฮะเป็นขับสี่ นะขับสี่แบบอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ CRV นะครับคันนี้นะฮะ มีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสองจุดนะฮะขนาดใหญ่อย่างนี้เลย นะครับนะตัวเซ็นเซอร์สองจุดนะท่อไอเสียเดียว นะครับนะโครงสร้างด้านล่างก็เดิมๆอยู่ นะล้อก็ล้อใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง รถปี สองพันสิบแปด นะคันนี้นะครับนะ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนด้านหลังพร้อมระบบไล่ฝ้าแล้วก็ครบๆนะครับนะ ตอนนี้ก็เป็นฝาท้ายอัตโนไฟปรับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะมีกล้องถอยหลังให้มันด้วยนะฮะตรงนี้ นะครับนะไฟฟ้าหมดนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะฮะตรงนี้นะ หมุดหมุดนี้ก็ยังไม่เคยแกะนะครับนะ แล้วก็ หัวน็อตต่างๆด้านในก็ไม่แกะ ไอ้โช้คอัพข้างบนนะก็โช้คอัพยังใช้ได้อยู่นะครับไม่มีโช้คอัพเปิดเซนเปิดขึ้น นะเปิดขึ้นนะฮะยังไม่ได้ไม่ได้เปิดแค่ครึ่งนะครับก็คือโช้คอัพยังใช้งานปกติเลยนะฮะ นะเรามาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ แบบนี้เลยนะรางน้ำเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับ นะมีมีไฟด้านหลังนะครับนะไฟสองด้านหลังให้มาด้วยนะครับ นะมียางรองนะครับนะ All New CRV นะฮะตรงรุ่นของเขาเลยนะ เก็บของได้นะครับด้านหลังก็พับได้นะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยห้าสิบต่อห้าสิบ เลยนะฮะก็เก็บของได้อะไรได้หมดนะฮะ แค่นี้ นะครับ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับมันจะมีคู่มือการใช้งานตรงนี้นะฮะ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็ พับพับปิดแล้วก็เอาขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือครบนะครับนะ เบาะด้านหลังแบบนี้เลยนะครับนะวิธีการใช้ปรับเบาะนะครับเบาะคือห้าสิบต่อห้าสิบเลยนะคือแบนราบไปเลยนะฮะถ้าเราปิดทั้งสองฝั่งเนี่ยคือทั้งตอนที่สามและตอนกลางเนี่ยคือทำให้พื้นที่การใช้งานของตรงนี้เยอะขึ้นนะเพิ่มสัมภาระเพิ่มในการขนย้ายคันสัมภาระต่างๆได้ นะครับเนาะข้างในสะอาดสะอ้านเนาะ เจ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้นะฮะ นะครับตรงนี้ก็เป็นปุ่มนะฮะปุ่มเปิดปิดได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกล้องถอยหลังให้มาด้วยนะ ด้านข้างนะครับเราลองดูด้านข้างกันนะครับไม่มีรอยถลอกนะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับนะยางเป็นล้อแม็กนะครับตัวโทนปัดเงานะเป็นล้อแม็กห้ารูดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังยางของโยโกฮาม่านะครับขอบสิบแปดปียี่สิบเอ็ดนะคันนี้นะครับ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับนะเบนซินนะครับรองรับ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ อี สิบ นะครับนะน้ำมันที่ประเทศไทยที่มีอยู่รองรับได้หมดนะครับรองรับได้หมดเลย นะฮะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญเลยนะฮะคันนี้จะเป็น lane watch ด้วยนะครับมี lane watch เนี่ย นะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นจอที่จอได้เลยนะครับนะแสดงกันแสดงในในมุมมุมอับของรถด้านข้างนะฮะ นะครับสวยงามนะฮะคันนี้ก็รถครอบครัวนะฮะเจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถ CRV เจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับก็สนใจยังไงก็นะสอบถามเพิ่มเติม นะกับคันนี้เลยกับ Honda CRV สองจุดสี่ อี แอล นะครับปีสองพันสิบแปดคันคันนี้ขับสี่นะฮะ เลขไมล์ หกหมื่นหกพัน นะครับราคาขาย แปดแสนหก แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง นะครับ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของเจ้า CRV คันนี้ สองจุดสี่ ตัว อี แอล ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะฮะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ Honda Earth Dream Technology i-VTEC นั่นเองนะครับคันนี้ก็ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ออโต้ห้าสปีดนะฮะ นะภายในนะครับยังเดิมๆอยู่นะครับโครงสร้างภายในไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะครับ คิว ซี Mark ต่างๆ หัวน็อตเดิมนะครับรอยคราบน้ำมันเยิ้มไม่มีนะฮะเครื่องแห้งสะอาดนะฮะ คันนี้ก็ได้ปรับสภาพนะทำความสะอาด ภายในภายนอกนะครับสปาในห้องผู้โดยสาร นะขัดสีผิวนะฮะเรียบร้อยนะฮะขัดสีขัดขัดได้เรียบร้อยนะคันนี้ก็พร้อมพร้อมใช้งานนะครับพร้อมส่งนะครับ รายละเอียดของรถนะครับนะตัวโครงสร้างด้านข้างนะครับนะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับเบ้าโช้คนะครับเห็นชัดเจนเบ้าโช้คยังเป็นเบ้าโช้คเดิมอยู่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่สีดำนะฮะคันนี้เลยนะไม่เห็น โลโก้นะฮะ นะแบตเตอรี่เดิมจากโรงงานของเขาอะนะ สำหรับโครงสร้างด้านข้างก็เป็นโครงสร้างเดิมอยู่จากโรงงานนะฮะโครงสร้างด้านข้างหรือจะเป็นโครงสร้างด้านหน้าเองสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยระบบคงเหลวเราดูแลทั้งหมดนะครับนะระบบก่อนส่งมอบให้กับลูกค้าเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลยนะ เอ บี เอส ครบนะครับ บาร์โค้ดนะครับ power code นะครับในส่วนของตัวหัวน็อตต่างๆอยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีเยี่ยมนะฮะ ใส่แล้วมอกนะครับมอกต่างๆครบแล้วนะครับคันนี้นะฮะ รายละเอียดองค์ประกอบของเขายังเดิมๆอยู่นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ นะครับโอเค คันนี้ก็เลขไมล์นะฮะหน้าปัดหน้าปัดก็เป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะฮะคันนี้ นะครับเรามาดูเลขไมล์กันเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกสิบ นะฮะ ไมล์น้อยนะฮะปีสิบแปด สองจุดสี่ เอ แอล นะฮะคันนี้ นะ Push Start นะครับ Cruise Control นะฮะ ระบบการแจ้งเตือนนะ รถด้านหน้าก็มีการแจ้งเตือนเพราะมีเรดาร์ด้านบนนะครับแล้วก็มี Lane Watch อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จอนะฮะจอเป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับเนาะ จอก็มีพวก นะครับอ่าเนี่ย นะฮะการนำทาง จี พี เอส ภายในตัวโทรศัพท์มือถือบลูทูธ Audio นะครับ ตรงนี้มีครบนะฮะมีครบเลยนะฮะ ครบครบเลยนะครับ พวกแผนที่ต่างๆนะครับนะบลูทูธติดได้ ในส่วนของแอร์ก็เป็นแอร์แยกซ้ายขวาได้นะครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะในในส่วนของตัวเกียร์เองก็เป็นเกียร์ นะเกียร์ ซี วี ที นะครับเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับเบรกมือเบรกไฟฟ้า เบรกเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะฮะโหมด Econ ประหยัดน้ำมันนะครับคอนโซลหน้าก็สีดำนะฮะ soft touch นะ ลายไม้นะครับตกแต่งสวยๆแบบนี้นะครับนะ power outlet ก็มีตรงนี้นะวางข้องวางแก้วได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้มีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet ด้วยนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตรงนี้อีกนะที่เก็บของนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนในส่วนของคู่มือการใช้งานมีหรือเปล่าอ่ามี คู่มือการใช้งานมีนะครับ book service ก็มีนะครับกระจกมองหลังธรรมดานะครับ ยังไม่ได้กรองแสงนะฮะ แล้วก็ไฟส่องภายในนะครับนะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ที่วางแก้วนะครับไอ้ที่วางแว่นตานะครับ ที่บังแดด Airbag นะครับ Airbag เรียบร้อยที่บังแดดก็มีกระจกให้นะฮะ ตรงนี้ก็มีกระจกให้เหมือนกันทั้งสองฝั่ง ลำโพงนะครับนะด้านหน้าก็ตัวเล็ก ตัวหนึ่งสองฝั่งตัวใหญ่สองฝั่งเหมือนกัน นะครับด้านข้างก็มี central lock เหมือนกันนะนะ นะล็อกได้เป็น central lock ของตัวเองได้นะครับด้านข้างนะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะครับนะด้านหลังก็เป็นเบาะหนัง ด้านหน้าเป็นเบาะหนังไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะครับด้านหลังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะแต่ยังเป็นไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าเป็นปรับมือ ด้านหลังทั้งหมดเป็นปรับมือหมด เฉพาะแค่ด้านหน้าอย่างเดียวที่เป็นไฟฟ้านะฮะสวยๆแบบนี้ นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับนะ รถสวยแบบนี้นะครับอยู่ไม่นาน ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับปี สองพันสิบแปด ใช้งานเพียงห้าปี ห้า ปีกับ หกหมื่น ปีละหมื่นกว่าๆนะครับ คันนี้ สนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมนะฮะ สวยๆแบบนี้นะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับคันนี้นะครับ Honda CRV นะ สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบแปด ขับสี่ด้วยนะคันนี้ นะครับราคาขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อผมนะครับ ผมวังนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับนะโทรโทรมาคุยกันได้เลยรายละเอียดเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเครดิตเครดิตดีฟรีดาวน์นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ราคาขาย แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะสวยๆแบบนี้เข้ามาแล้วนะฮะก็สามารถชมรถที่ได้ตรง กู๊ดคาร์ของเบ้งเสรีไทย เก้าสิบ นะฮะก่อนมาก็ ก็โทรหาผมได้เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับนะพร้อมรับใช้เลยนะครับ นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากคันนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube RD Used Car หรือสามารถดูย้อนหลังคลิปย้อนหลังได้นะที่กดที่ playlist ได้เลยนะครับผมมีอยู่หลายรุ่นเลยนะสอบถามเพิ่มเติมหรือจะให้ผมรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็ เขียนใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือโทรมาได้เลยนะฮะ วันนี้ผมนะครับผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่จะเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรนะครับสามารถติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ